สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ Xpander เอช อี วี ตัว Play ตัวใหม่ล่าสุดไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเบียร์อยู่กับเจ้า Xpander ตัว เอช อี วี ตัว Play ตัวใหม่ล่าสุดนะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับสีขาวมุกราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ มีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เบียร์พามาชม กระจังหน้านะคะยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าลงดำเป็นไฟ smoke นะคะ จะลงดำแล้วก็ตัว C ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือเราทำสีดำเงาจากโรงงานมาให้นะ ก็คือของเดิมมันจะเป็นโครเมียม แล้วก็ไฟหน้าของเดิมจะเป็นแบบสีใสๆเนาะ แต่นี้เราทำสีดำให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ T-shape ก็ลงดำให้เลยนะคะ เป็นแบบไฟ smoke นะ แล้วก็ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีเป็นสเกิร์ตแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวครอบสเกิร์ตอีกทีหนึ่งนะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะ ของเดิมมันจะเป็นสีเทา แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ เราทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้แล้วก็ชายสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเป็นสีดำตัดขอบสีฟ้าด้านล่างด้วยนะ ตรงนี้นะจะบอกเลยว่าคือเท่มากๆเลยคันนี้นะ คือตรงนี้ด้านหน้าเปลี่ยนค่อนข้างหลายจุดเลย แล้วก็จะเท่และหล่อเพิ่มขึ้นมากๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดตรงสเกิร์ตด้านข้างอีกนิดนึง ก็คือสเกิร์ตด้านหน้าจะมีแถบสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสไตล์ไฮบริดเลยนะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะ แล้วก็จะมีแถบสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ทำสีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะ เราทำสีหลังคาดำแล้วก็เสา A เสา B เป็นสีดำเงาแบบนี้ให้เลยนะคะ จากโรงงานนะ แล้วก็ตรงขอบกระจกด้านข้างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะ ของเดิมอ่ะคือจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของหลังคาดำด้านบนเนี่ยรุ่นเดิมมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ จะไม่ใช่สีดำแบบนี้ ก็คือเราตกแต่งเป็นแนวสปอร์ต เป็นสีดำครึ่งคัน กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้นะ เราก็ทำสีจากโรงงานให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดกันกับสีดำเงา แล้วก็มีแถบสีฟ้าแบบนี้ให้ก็คือจะเป็นสไตล์ไฮบริดเหมือนกัน มือเปิดนี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านข้างมีคำว่าไฮบริดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหลังรถกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะเป็น Xpander Play นะคะ ด้านบนสุดเลยนะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ สีดำเงาแบบนี้นะ จะเป็นตัวครอบไปอีกทีหนึ่งนะ ครอบจากเดิมนะ เพราะว่าสปอยเลอร์ของเดิมอ่ะจะไม่ได้ยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เราครอบไปนะ แล้วก็ยึดน็อตให้แข็งแรงคงทนนะคะ ก็คือไม่ได้หลุดง่ายนะ อันนี้เป็นตัวครอบและยึดน็อตอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดมานะก็คือจะเป็นไฟไฟด้านหลังคือเป็นไฟ smoke นะคะ ก็คือจะเป็นไฟลงดำมาจากโรงงานอยู่แล้ว ออกแนวสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัดขอบกับสีดำเงา แล้วก็สีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นแถบเส้นๆนะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะ คือเท่มากๆอ่ะ อันเนี้ยสเกิร์ตตัวเนี้ยก็คือเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะ บอกเลยว่าสวย ถ้าลูกค้าสนใจ ดูเป็น Xpander ตัว จี ที อ่ะก็แนะนำตัวนี้เลย ภายในอ่ะก็คือจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ มีไฟอ่ามีกล้องถอย มีกล้องถอยจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็นั่งได้เจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะ ในส่วนของตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการพาชม Xpander ตัว Play ตัวนี้นะ บอกเลยว่าข้อแตกต่างที่เพิ่มเติมจากตัวเดิมนะ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ แต่ราคาเพิ่มขึ้นมาแค่ไม่กี่หมื่นบาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถทัก inbox มาได้เลยนะ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าลูกค้าอยากจะใช้เงินออกรถเท่าไหร่สามารถแจ้งได้เลยสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่ามิตซูหรือว่าเป็นรับข้าราชการเนาะพนักงานบริษัทที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมก็สามารถทำเรื่องซื้อได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าด้วยที่เป็นข้าราชการแล้วก็พนักงานบริษัทเนาะพนักงานคู่ค้าหรือว่าผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะคะก็สามารถทักมาหาเบียร์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากคลิปไว้ประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.